สวัสดีค่ะละอ่อนน่านนะคะ วันนี้พามาดูนี่คือต้น มะเขือยาวนะคะ นี่คือแค่ต้นเดียวนะ ต้นเดียวดูสิ เต็มเลยอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ประมาณ14ลูกทุกคน อะไรจะเยอะขนาดนี้ก็จะกำลังออกมาอีกเนี่ย ดูดู ดู <laughs> เยอะมาก ดูดูข้างในนี่ต้นเดียวต้นเดียว เนี่ยค่ะ <laughs> ถั่วฝักยาวค่ะ ใบจะไม่เหลือแล้วแต่ว่า ก็ยังมีให้เก็บอยู่นะ เยอะมาก เว้นอาทิตย์หนึ่งไม่ได้เข้าสวนนะคะ เก็บยังไง เยอะมาก เอาไปตำดีกว่า ตำถั่วฝักยาว เดี๋ยวไปเอา ตะกร้าก่อนแป๊บนึง นี่นะคะถั่วเรา อ๋ออันนี้มันแก่แล้วเนาะ เอาไว้ ทำพันธุ์ไว้ปีหน้า ดูสภาพ แต่ก็ยังออกมาให้เรา ได้กินอยู่ เรื่อยๆนะคะ แตงกวา เฉาละ หมดแล้วหมดฤดูแล้วเนาะ พริกเราก็ยังได้กินอยู่เนาะ น่ารัก ลูกเล็กๆ แดงมาก โอ้โห พริกอะไรเนี่ย <laughs> ยาวมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ค่ะ ต้นเล็กๆแต่ก็ดกดีจัง ดูต้นเท่าฝ่ามือเอง เนี่ย เต็มเลย เอาไปย่างบาร์บีคิวอร่อยค่ะ อุ้ย พริกแดงจินดาของเรานะคะ เดี๋ยวรอให้เขา แดงก่อนแล้วค่อยมาเก็บเนาะ ดกมากค่ะ พริกเผ็ดๆ ค่ะ ได้เวลาเก็บมะเขือยาว โอ้โห ยาวมากค่ะ ยาวของจริง โอ้โห ทั้งยาวทั้งใหญ่ ต้องใช้กรรไกรแล้วล่ะ ยาวมาก ยาวขนาดนี้เลยค่ะ こんにちは。เนี่ยค่ะ ยาวมาก ต้องเก็บเนาะ ไม่เก็บเดี๋ยวมันจะแก่ อันนี้รอก่อนไหม อันนี้ยังเล็กอยู่เนาะ แต่มันยาวมากเลยเนาะ ข้างใน ยังเล็กอยู่ไหม เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ 3-4 วัน 3 วัน หนู <laughs> น่ารักมาก ลูกเล็กๆ <laughs> กะเพรางามมากเลยเนาะ ออกดอกเต็มเลย นี่ค่ะ กะเพรา เริ่มออกดอกแล้วเนาะ อันนี้ก็ อะไรนะโหระพา โหระพามันใบมันเริ่มดำเพราะว่าอะไรเนาะโดนฝนเยอะหรอหรือว่าอะไร เก็บเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยว เริ่มใบออกสีดำๆอ่ะ เก็บไปสักหน่อยเอาไปผัด กะเพรากับถั่วฝักยาว สามีชอบกินผัดกะเพรา ยอดของไอ้มันมาคุม <laughs> เนี่ยลามมาแล้วเนี่ยเธอ <laughs> หอมมากกะเพรา กับสีแดงด้วยรวมด้วยนิดหน่อย ผัดรวมกัน ยังเยอะเลย เก็บพอกินเนาะ กะเพราขาวกะเพราแดง ผักบุ้งแดงนะคะพอดีป้าเขาเอามา เขาเด็ดยอดมาให้ก็เลยลองมาจิ้มดินอยู่ก็โอ้โห ได้กินกับส้มตำไปแล้วรอบนึงนะคะ ผักบุ้งแดงเป็นอะไรที่หอมมากค่ะเวลากิน กับส้มตำ หอมมาก อร่อยดีค่ะมันใช่ไม่ใช่หอมมันได้กลิ่น ได้กลิ่นของ ผักบุ้งแดงมีประโยชน์เนาะ โอ้โหก้านอวบๆยังไม่ขึ้นเยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าได้ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะหนึ่งมื้อผักบุ้งแดงค่ะ นี่ค่ะผักของเราวันนี้นะคะ กลับบ้านกันค่ะ ผักชีนะคะ <laughs> ปลูกแปลงเล็กๆน้อยๆแค่นี้ค่ะ ไว้พอกินเนาะ วันนี้ถอนไปสักหน่อย โอ้หลายต้นเลย ถอนไปพอกินเนาะ พอละ กำหนึ่งค่ะ ผักบุ้งก็ยังมีอยู่นะคะที่บ้าน แต่ว่ามันโห สวยมาก ขึ้นไวมากเลยค่ะ เพิ่งมาเก็บอาทิตย์ที่แล้วเองเนาะ ผักบุ้ง เพิ่มผักชีมาหน่อย เดี๋ยวไปล้างที่บ้านค่ะ